บ้าน Ultra Luxury Modern House สุดคุ้มค่าหนึ่งเดียว บนถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราบนเนื้อที่กว่า 1,600 ตารางเมตร ในราคาเพียง 139 ล้านบาทเท่านั้น หาไม่ได้อีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมบ้านสุดคุ้มค่า หลังนี้ครับ บ้านหลังนี้นะครับมีจำนวน 5 ห้องนอน 9 ห้องน้ำ swimming pool สระว่ายน้ำระบบเกลือ อยู่บริเวณกลางบ้านนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยสมาชิกในบ้านทุกท่านจะสามารถมองเห็นได้จากทุกๆมุมของตัวบ้าน เป็นสระว่ายน้ำยาวถึง 14 เมตร กว้าง 3.5 เมตรครับ ห้องชั้น 1 นั้นจะเป็นห้องสปาส่วนตัวนะครับ ซึ่งมีห้องน้ำในตัว และบริเวณด้านล่างของชั้น 1 นั้นจะเป็นส่วนของ Living Room ซึ่งจะมองเห็นสวนของ Silver Oak นะครับที่กว้างยาวกว่า 11 เมตร ทอดแนวตลอดแนวยาวของในส่วนของตัวห้องทานอาหารและครัว ครัวที่นี่มี 2 ครัวครับ คือครัวฝรั่งนะครับ และครัวไทยขนาดใหญ่ ต้น Silver Oak จะสูงขึ้นไปถึงชั้น 3 เลยทำให้ทุกห้องนอนนะครับสามารถมองเห็นต้น Silver Oak ได้ ห้อง Living จะมองเห็นทั้งวิวสระว่ายน้ำและมุมที่เป็น Garden View นะครับ บริเวณชั้น 2 ครับ เผยให้เห็นในส่วนของตัวพื้นที่ outdoor space สามารถออกมาบริเวณสนามหญ้าด้านหน้าได้นะครับ มองเห็นตลอดทอดแนวยาวสระว่ายน้ำได้ สวยงามมากครับ จากในส่วนของตัวห้องนอนห้องที่ 1 นะครับ จะมองเห็นในส่วนของตัวสนามหญ้า และมีช่องแสงเป็นหน้าต่างบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ ตัวบ้านตกแต่งไว้ครบถ้วนเป็น fully furnished บริเวณชั้น 2 บริเวณหน้าลิฟต์นะครับ จะเป็นพื้นที่และห้องบริเวณชั้น 2 เป็นส่วนของตัว Extra Space นะครับ สามารถที่จะทำเป็นห้องนอน ห้อง Living หรือห้องทำงานเพิ่มได้ มีห้องน้ำในตัว ถัดมาครับ บริเวณชั้น 2 จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งครับ เป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณด้านหลังของบ้าน ซึ่งห้องนี้ครับพิเศษมองเห็นสวนของต้น Silver Oak ไม่ว่าอยู่มุมไหนของห้อง ก็สัมผัสพื้นที่สีเขียวได้ทั้งหมด มี walk-in closet ให้ทุกห้อง ส่วนของห้องนอนชั้น 3 ครับ เป็นพื้นที่ที่พิเศษด้วยความสูงของเพดานถึง 3 เมตร และห้อง walk-in closet ขนาดใหญ่ พร้อมด้วยช่องแสงคือบานหน้าต่างบริเวณด้านหน้า ทำให้ในส่วนของตัวห้องแต่งตัวและห้องน้ำดูไม่ทึบเลยครับ มีความสว่างและอบอุ่น ด้านหน้าเขาจะเป็น 2 ห้องนอน ได้รับแสงจากบริเวณหน้าบ้าน ทุกห้องจะมี walk-in closet ขนาดใหญ่ อย่างจุใจเลยครับ พร้อมด้วยห้องน้ำทุกๆห้อง ถ้าใครสนใจสามารถนำหมายเข้าชมได้ที่ 063-789-5645 ห้องครัวไทยถูกซ่อนอยู่ด้านหลัง เป็นห้องครัวไทยขนาดใหญ่ ที่นี่จะเป็น 5 ห้องนอน 9 ห้องน้ำ 9 ที่จอดรถเลยนะครับ บนพื้นที่ 1,600 ตารางเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ในราคาเพียงแค่ 139 ล้านบาทนี้ หาไม่ได้อีกแล้วครับ บน ถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ถ้าใครสนใจสามารถนำหมายเข้าชมได้ที่ 063-789-5645 ขอบคุณทุกท่านครับที่กรุณาติดตาม ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ